โอ้โหย ใครเอาศพแมวตายอะไรมาหมกแถวนี้ปะเนี่ย กลิ่นมันระดับประการจริงๆว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กลิ่นเหมือนกลิ่นปากผัวเจ๊โฉมปั่นกับอ้วกแล้วโรยด้วยขี้แห้งอ่ะ
โอ๊ยอย่าพูดจะอ้วก
มันคือกลิ่นอึของพวกคุณทุกคนนั่นแหละครับ
นี่คุณรุจแล้วคุณรุจเอาอึพวกเรามาทำไมอะคะ
โอ้ยแล้ว
อะไรเนี่ยคุณรุจ เอามาทำไม
ไปใกล้ๆ จะอ้วก
ด้วยความปรารถนาดีกระผมได้แอบนำอึของพวกคุณทุกคนไปให้ทางโรงพยาบาลตรวจเช็คสุขภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้
โอ๊ย นี่โรคจิตชัดๆเลยนะคะเนี่ยที่แอบขโมยอึชาวบ้านเข้าไปตรวจโรคเนี่ย
เออนี่ผมฟ้องคุณรุจได้เลยเนี่ยบางประเทศเนี่ยเออเขาซื้อเขาขายกันนะครับ
ใช่ แล้ววะ แล้วแล้วแล้วอีกอย่างนะครับคุณรุจครับ คุณรุจจะแน่ใจได้ไงอะว่าอันไหนมันเป็นอึของใครอะของแบบนี้มั่วไม่ได้นะครับ
กระแสของธิดาค่ะ คุณรถน่ะสกปรกรับไม่ได้อะ
เดี๋ยวครับหยุดก่อน นี่กับผมหวังดีแท้ๆนะครับทำให้พวกคุณต่อว่ากับผมขนาดนี้ นี่พวกคุณรู้ตัวกันหรือเปล่าคอนโดแห่งนี้ก็มีพวกคุณนี่แหละ ที่ป่วยเป็นโรคกัน ผลตรวจอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว คุณขวัญใจ คุณหมอรายงานว่ากล้ามเนื้อคุณไม่แข็งแรงพบว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงถ้าไม่รีบหมั่นออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนี้อาจมีผลร้ายแรงถึงขั้นเป็นอัมพาตตลอดชีวิต
ไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้เนี่ยฉันนั่งเล่นมือถือแชททั้งวันเลยอะบริหารกล้ามเนื้อนี่เนี่ยมันเป็นไปได้ไงอะไม่
คุณธิดา แพทย์พบไขมันอุดตันในเส้นเลือดของคุณเป็นจำนวนมากมีความเสี่ยงสูงที่เส้นเลือดในสมองจะแตกส่งผลให้อาจเสียชีวิตได้ก่อนวัยอันควร
ว่าแล้วเชียวอ่ะ พี่ดากินเยอะ
งดซะเถอะครับโต๊ะจีนโต๊ะฝรั่งทั้งหลายก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับ มาถึงคุณภูผา คุณเริ่มเป็นริดสีดวงขั้นรุนแรง นอกจากจะนั่งไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วยังเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งที่ช่องทวารอีกด้วย
ตายแล้ว
เอาหน้าผมมันจี๊ดกันหมดเลย
เป็นเมื่อไหร่ไม่รู้เลย
คุณวี
ไอ้ไม่ต้องอ่านครับยังไม่ต้องอ่านโอ้ย โอ้ย
เป็นโรคต้อหินและต้อกระจกถ้าไม่รักษาตาอาจบอด
ไอ้ ตาบอดไม่จริง นี่ผมตาบอด ไปผมฟังอยู่ผมฟังอยู่เซ็นสิเซ็นเซ็นไป ตาบอดเลยเนี่ย
เอาละครับมาถึงคุณโฉมนะครับ คุณหมอกล่าวชมครับว่าร่างกาย fit and firm ดีมากนะครับ
ก็โชคดีนะคะ ที่โฉมหมั่นหาเวลาไปแอโรบิกหน้าห้างบ่อยๆอะค่ะ firm มาก
ยังไม่จบครับ คุณโฉมมีปัญหาเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ขั้นวิกฤต มีความเสี่ยงสูงที่จะ พูดตรงนี้เกรงว่าจะไม่สุภาพนะครับ เดี๋ยวไว้ผมบอกคุณโฉมนอกรอบดีกว่านะครับ คนต่อไปคุณต่อ ผม